ว้าว ผ่ามะพร้าวให้กินหน่อยจ้า อยากกินมะพร้าวจ้า
มา
อันนี้
มะพร้าว
มะพร้าวไปเอามาจากสวนแม่เนาะ
เอามาแต่หน้านั่นแหละข้างคอกงัว
ข้างคอกงัว
มะพร้าวน้ำหอม
หอมอีหลีอยู่บ่
หอมกว่ามะพร้าวกับคนนี่แหละ
โอ้ย ไปหาหน่อไม้มาเหงื่อแตกสะสะกับบ่หอมแล้วเนาะ
หอมคือเก่า พี่น้อง ปาดตูดอย่างนี้เลยนะ
ผัดเลย ไม่ต้องพิธีรีตองหรอก เราเน้น
ซับตูดออกเลย
ใช่เราเน้นกิน
กะย่อมกะลูกอ่อนในอยู่แต่กะ กินได้ป่ะพอดีแล้วแหละซัมนี่
ว้าว
<laughs>
เดินมะพร้าวล้างหน้าอุ้ยขอยกเลยได้ไหมอ่ะ ไม่ใส่แก้วได้ไหม
โอ้โหยังหอม
ไม่ใส่แก้วได้ไหม เออขอชิมก่อน
อุ้ย คลำ
ไม่เธอเอาลูกใหม่เราจะเอาลูกนี้นะมันเต็มดี
ดูครับ
ดู
เดี๋ยวถ่ายให้
แน่นเอียด ขอชิมแบบนี้เลยนะมีหลอดไหม
ได้ ไม่มี ยกเลย
โคตรหวาน
หวานปะ
หวานมาก
สดชื่นครับ เป็นการคลายร้อน มันเยอะขนาดนั้นเลยเหรอ
เยอะลูกใหญ่อยู่
เธอน่าจะได้ลูกที่สวยที่สุดไปวะ ของเขาน่าจะได้ลูกแก ไม่แฟร์เลยนะเนี่ย กินก่อน
หมดแล้ว มันก็แสงเดียวกันไม่ใช่เหรอ
แซงเดียวกันแต่ว่าอ่อนแก่
ก็ไม่เท่ากัน
ไม่เท่ากัน
ก็คิดว่าแสงเดียวกันมันสิแบบ อ่อนแก่สำคัญอย่างสินะ
การพาวก็ <laughs>
ตรงมาก ระวังโดนมือ
ได้แล้ว โอ้โห
เป็นขี้มูก
เขาเรียกขี้มูกเหรอ
เออเป็นขี้มูก
เดี๋ยวเราปาดตรงนี้กัน
ไม่ต้องปาดหรอกกินทั้งหมดนี้แหละ
ไม่มันนั่น ปาดเอาเปลือกไง
เอาเปลือกทำไม
เอาเปลือกควักไง
เอาเหรอ
เปลือกจะเป็นช้อนได้ นี่จ้า
โห
เห็นไหม เป็นวุ้นเลย
ใช่เป็นขี้มูกถ้าแก่กว่านี้อ่ะมันจะได้เคี้ยวหน่อยแต่นี่ไม่ได้เคี้ยวเลย เนาะ
โอ้โห
ถ้าแก่กว่านี้จะได้เคี้ยวแต่อันนี้ มันอ่อนไปนิด
เนี่ยทุกคน เหมือนวุ้นแบบในน้ำมะพร้าว
หมดเลย2 คำ โอ้ขอกินบ้าง อันนี้ขอกินอันนี้ ขอกินบ้าง จะกินคนเดียวเลยเหรอ
อ่ะ
ลูกที่2จ้า
มันจะแตกใช่ไหมฮะ
ย่านได้เหรอเนาะ
<laughs> นี่ อ๋อ ขออนุญาตใช้มือครับเพราะว่าเก้งน้อยลูกนี้เก้งน้อยเป็นคนกินเอง เฮ้ยเดี๋ยวเฮากล่องให้พี่น้องเบิ่งน้ำดีกว่า นี่ เยอะไม่เยอะดูเอาครับ สิเต็มแก้วแล้ว
ลูกเล็กๆแต่ว่าเยอะ
รุดมือ หู
ล้นแก้วอ่ะ
ดู
น่าจะประมาณ2 แก้วอ่ะ หวานไหมเอ่ย ต้องแช่เย็นๆจังหน่อยนะ โอ้แก้วหนึ่ง
แก้วหนึ่งพอดี
ดูนะคะลูกไม่ได้ใหญ่นะลูกประมาณนี้เนาะ แต่ว่าน้ำเยอะมาก
หวานเจี๊ยบหวานเจี๊ยบ
แต่ก็ถือว่าเปลือกไม่หนานะแค่นี้อ่ะ เป็นไง
กระดินกระดอน นี่ เก้งน้อยจะกินให้ดู
คุณกิน2 ลูกแล้วนะ ฉันจะได้กินกี่ลูกเนี่ย คุณเก้ง ฉันขอกินลูกนี้แล้วก็ครึ่งนี้
เอาควักเอาเองไม่ถ่ายให้มา ทำให้พี่ให้น้องเบิง
โหมันแทบจะไม่มีเนื้อแล้วเนี่ยมันอ่อนมันมีแค่ตรงนี้
ขูดให้เป็นขูดให้เป็น
นี่มันมีแค่ตรงนี้
ขูดให้เป็น โอ้
ลูกนี้อ่อนกว่าลูกเมื่อกี้อีก โอ้มันมีเนื้อแค่ตรงหัวมันอ่ะเธอมันอ่อน
ก็ยังอ่อนอยู่
นี่มันไม่แค่ตรงนี้ตรงข้างตรงนี้ไม่มีเลย
อีกสัก2 สัปดาห์
ดูตรงนี้ไม่มีเลย
อร่อยเลย
แต่เนื้อหวานมาก
แต่ <laughs> มาลุ้นกันมาลุ้นกัน หลังจากที่ลดหน้าเก้งน้อยไปแล้ว
น้ำมันแบบเต็มลูกเลยไงมันเลยกระดินกระดอน
ลูกนี้มีโอกาสหวานมากเลยนะ หอมอีกแล้วจ้า
ลูกนี้ขอเป็นของฉันนะจ๊ะคุณไม่มีสิทธิ์นะจ๊ะ เพราะคุณกินไปแล้ว2 ลูก
คุณกินผลไป ผมจะกินน้ำ บอกได้เลยว่ามีล้นแน่นอน
บาทเดียวเบิดเลยวะ
เกียวเดียวพอดี
หวานไหม ขอชิมหน่อย
มันนี้ขึ้นสวรรค์ น้ำอมฤต